ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 6 ของเดือนกันยายนปี 2567 วันนี้ตรงขึ้น4 ค่ำของเดือน 10 <coughs> อากาศก็เย็นสบายมีความชื้นสูงนะ ฝนตกปอแปะปอแปะนะตกไม่จริงไม่จังแต่ว่าตกตลอด <laughs> ก็ว่าไป ใครจะไปทำอะไรกับฝนได้นะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาประเด็นธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสไว้จากหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์เล่มที่ 1ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า สิ่งที่มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก วันนี้เรามาศึกษาประเด็นนี้ว่า ใครทั้งหลายอาจจะบอกว่าเรายินดีแล้วรักแล้วชอบแล้ว ในโลกนี้นะ จะได้รู้กันว่าไอ้ตัวที่รักจริงๆนะมันคืออะไร นะ จากหนังสือเล่มนี้พระองค์ได้ทรงตรัสไว้หลายตอนด้วยกัน วันนี้เรามาศึกษาตอนที่ว่า สิ่งใดเล่าที่มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก พระองค์ก็ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ตามีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก หู มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก จมูกมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ลิ้น มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก กายมีภาวะเป็นที่รักเป็นที่ยินดีในโลก ใจมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะละไปย่อมละไปในสิ่งนั้นๆในสิ่งนั้นๆเมื่อจะดับไปย่อมดับ ไปในสิ่งนั้นๆนะ อันนี้พระองค์ก็อธิบาย ภาวะของรูปเป็นอย่างไรอย่างเช่น มีรูปเป็นที่รักที่ยินดีว่าอย่างไร พระองค์ก็ทรงอธิบายให้เห็นโทษของรูป ก่อนมันถึงจะวางความรักได้นะ ก็อธิบายพูดถึงเรื่องรูปเนี่ย รูปทั้งหลายที่เป็นที่รักที่ยินดีนะ ไม่ว่าจะเป็นรูป เป็น กลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะเป็นธรรมารมณ์เนี่ย ในส่วนนี้มันก็เป็นที่ยินดีหมดอะ ใครจะบอกว่าตาเห็นรูปแล้ว ไม่ดีใจไม่ชอบใจ ก็คนตาบอดเขาก็ยังอยากมีตาใช่ไหม คนตาบอดเขาก็อยากมีตาดี นะถ้าตาบอดไม่เห็นเนี่ยก็ลำบากเหมือนคนเคยตาดีอยู่แล้วเนี่ย อยู่ๆตามันบอดไปเนี่ยโอ้มีความโหยหาอยากให้ตาหาย แต่ทำยังไงมันก็ไม่หายเพราะว่าอายุมันแก่แล้ว เมื่อตามันเสียไปแล้วก็คือเสียอย่างเงี้ย ก็เหลืออยู่อีกข้างหนึ่งก็พยายามรักษาข้างดีๆไว้อะไรอย่างเงี้ย อันคนตาบอดนี่ก็อยากหาย อยากเป็นคนตาดีเห็นไหมฮะ แต่ตรงกันข้ามคนตาดีแต่ว่า ไม่ทำให้ตานั้นไปมองในสิ่งที่ควรมอง นะ ไปมองสิ่งที่ไม่ควรไม่มองอะไรเนี่ยตาก็เป็นเหตุเป็นความทุกข์มาให้กับเรา พระองค์ทรงตรัสไว้หลายตอนเช่นกันเช่นว่า เพราะมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณไปร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตา เมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้วธรรมอารมณ์สามข้อก็จะเกิดขึ้นคือชอบไม่ชอบหรือว่าเฉยๆเห็นไหม อันนี้เองเป็นภาวะเป็นที่รักที่ชอบใจ ในโลกนะ ใครก็ตามที่มีตาเห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชอบหรือไม่ชอบก็ตาเห็นตาเห็นอย่างเงี้ย เช่นเราเดินทางเนี่ยโยม อยู่ๆเราขับรถไปนะ ก็ปรากฏว่า ไปเจอเขา ชนกัน นะรถชนกัน หรือทะเลาะวิวาทกันอะไรเงี้ย พอเห็นปุ๊บติดตาเลยอย่างเงี้ย บางคนนี่กลัวมากกลัวความตาย พอเห็นคนตายปุ๊บก็ ฝันไม่ดีกลัวตายอะไรอย่างเงี้ย นะจริงมันชอบนะแต่เราบอกว่าไม่ชอบ นะเหมือน คนไปเห็นคนเปลือยผ้าเราบอกไม่ชอบดูแต่จริงไม่ชอบดูก็คือไม่ดู แต่ไม่ชอบแต่อยากดูอะไรเงี้ย อันนั้นคนจึงตกเป็นภาวะที่พระองค์ทรงตรัสว่าที่รักมากก็รักที่ตานี่แหละ เพราะมีตานี่แหละก็จึงรักใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่มีตาเห็นรูปเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปรักอะไรกับใคร แต่ก็ไม่แน่อาจจะรักที่เสียงก็ได้ นะฮะถ้าเสียงเพราะๆเนี่ยอาจจะรักบางคนนี่ รูปร่างไม่ดีเลยแต่เสียงดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ว่ากันไป โยมเพ็ญประภาบอกไม่เห็นเณรน้อยเลยเณรน้อยนอนอยู่ข้างหลังนะโยม ไปโรงเรียนมาเหนื่อยนะ <coughs> นอนให้นอนตื่นสายหน่อย แต่ก็ตื่นตั้งแต่ตี 3ละนะไปทำวัดก็ไปนอน <laughs> หน้าที่ของเด็กกินกับนอนแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย <coughs> เสร็จแล้วเมื่อตาเห็นรูปแล้วนี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่า นี่แหละคือภาวะเป็นที่รักที่เจริญใจในโลก ทำไมเราบางคนชอบธรรมชาติก็สร้างสวนสร้าง สถานที่สร้างอะไรต่างๆขึ้นมาว่าให้มันสวยงามเนี่ยเพราะพอใจในรูปใช่ไหม ความสวยความงามความสะอาดความเรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็ เพราะเราชอบที่ตาได้เห็นความเรียบร้อยนะ ถ้าอยู่ไปเห็นบ้านโอ้โหละเกะละกะเต็มไปด้วยของไม่สะอาด <coughs> ก็ไม่ชอบอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้ก็เพราะตาเป็นเหตุ หูพอได้ยินเสียงเสียงที่ เพราะเสียงที่ชอบใจก็อยากฟัง เห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นหูเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสทางกายเป็นสัมผัสทางใจ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่า เป็นภาวะเป็นที่รักที่ยินดีและเป็นที่เจริญใจในโลก ทำไมคนบางคนชอบคิดมาก คิดจนหลุดโลก นั่งอยู่คนเดียว ไม่สนใจใครน้ำก็ไม่อาบ อยากกินก็ไปคุ้ยถังขยะอะไรคนหลุดโลกไม่ชอบอยู่ในความคิดมากเกินไป นั้นไม่ว่าเราจะชอบเรื่องความคิดชอบเรื่องสัมผัสทางกาย ชอบรสอาหารชอบกลิ่นชอบตาชอบหูยังไงก็ตาม พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละเป็นภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ไม่มีใครหรอกที่มีความรักความยินดีในโลก ที่เราอยู่นี้เกินไปกว่าการที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นไหมว่าพระเจ้าทรงสอนอย่างนี้ <coughs> เพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ว่าหญิงว่าชายหรือสัตว์ก็ตามเกิดมาเขาก็รักตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขานั่นแหละ นั้นใครจะมาบอกว่ารักเรามากก็ไม่จริงหรอกเขารักตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขานั่นแหละ มากที่สุด เพราะคำคำนี้พระเจ้าทรงตรัสค้ำประกัน ยืนยัน กับใครยืนยันกับพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางมัลลิกาเทวี <laughs> พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นคนถามก่อน ว่าพระมเหสีรักมากไหมรักพระองค์มากไหม พระนางมัลลิกาเทวีเป็นคนตรงคนซื่อ บอกรักตัวเองมากกว่ารักมหาบพิตรน้อยนะ แล้วก็ใช้คำนี้ถามพระเศรษฐีโกศลเหมือนกันพระเจ้าเศรษฐีโกศลก็บอกว่าเราก็รักตัวเองมากรักมเหสีน้อย อันที่รักที่สุดนี่รักตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา รักอยากให้คนอื่นมาอยู่กับเรามาให้เราได้เห็นมาได้สัมผัสมาได้อะไรๆนั่นแหละ เหมือนเรารักลูกรักหลานน่ะก็รักเพราะกิริยาของเขารักด้วยคำพูดรักด้วยอะไรต่างๆนั่นแหละ พอเห็นใช่ไหม พอได้ยินเสียงพอได้ดมกลิ่นพอได้ ทานอาหารนี่ก็ ชอบในรสนะจมูกก็ชอบในกลิ่นถ้ากลิ่นหอมๆก็ชอบถ้ากลิ่นเหม็นๆไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้นี่เป็นสภาวะของโลก เป็นโลกเลยที่พระเจ้าว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ บนโลกใบนี้ไม่มีใครรักสิ่งอื่นมากกว่ารักตัวเอง และไอ้ตัวนี้แหละที่พระองค์ทรงตรัสว่า มันเป็นเรื่องที่เมื่อยังไม่ดับ ความรักความยินดีเนี่ยมันก็ดับตัณหาไม่ได้ ตัณหาก็มีความรักความยินดีเป็นเส้นใหญ่เป็นอาหารอย่างเงี้ย เมื่อเรายังรัก ยังละตัณหาคือความรักความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นใน สัมผัสในธรรมอารมณ์ในใจอย่างเงี้ย หรือเรายังยินดีในแก้วแหวนตุ้มหูนาฬิกา สื่อเสียงอะไรบุตรภรรยาอะไรอย่างเงี้ย เราจะบอกว่าเราจะละตัณหานะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันต้องเห็นโทษของตัณหาและเห็นโทษของความรักเนี่ย โอ้เรารักสิ่งใดแล้วมันทุกข์มากเลย ก็วางความรักนั้นอย่างเงี้ย ตัณหาก็จะละไปมันก็จะดับไป แต่ทุกวันเนี่ยตัณหาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดเพราะมีสิ่งที่เป็นที่รัก ก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจนี่แหละ ก็เมื่อเรามีอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้ว เราไม่รู้จักสภาวะของความเป็นจริงเราก็เลยหลงไปอยู่แต่รักอย่างเงี้ย หลงไปอยู่แต่ชัง <laughs> เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ยังออกจากตัณหาไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเขา วางเสียแล้วซึ่งความรักความยินดี ซึ่งเป็นเรื่องของโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโลกของขันธ์ห้าหรือโลกที่อยู่อาศัยของเราเนี่ย ก็คนเราญาติโยมลองสังเกตดูเวลาป่วยมากนะมันเบื่อหน่ายไปเลยแหละ เบื่อหน่ายแม้แต่ตัวเองตัวก็เหม็นจะกินจะถ่ายแล้วมันเรื่องลำบากไปหมดเลยมันเบื่อหน่าย โลกที่เราอยู่อาศัยก็เหมือนกันโอ้ยเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ ไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ตลอดเห็นไหมมันเบื่อหน่าย พอถึงตอนนี้แหละสภาวะที่เป็นความรักมันก็จะลดลงหรือหายไปเห็นไหมฮะ <coughs> นั้นสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลกเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสไว้เลยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นที่รักที่ยินดีในโลก หรือว่าใครจะคัดค้านว่าไม่จริงหรอก เราไม่ได้ตาเลยไม่ได้รักหูรักจมูกลิ้นกายลิ้นใจเนี่ยไม่จริง ถ้าไม่รักตาก็งั้นก็มีใครสักคนมาขอดวงตาไปก็ให้เขาสิ ให้ไม่ได้หรอกคู่นี้หมื่นล้านแสนล้านก็ยังไม่ขายอย่างเงี้ย <laughs> ก็ถ้าไม่มีตาแล้วโยมจะทำไงล่ะคำไปเหรอ โยมเห็นคนตาบอดไหมล่ะลำบาก โยมอยากจะเป็นคนตาบอดอย่างนั้นหรืออย่างเงี้ย <coughs> อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสนะนี่คือเป็นภาวะเป็นที่รักที่พอใจ ในโลกเลยนะไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง ที่เกิดมาบนโลกเขาก็รักอย่างนี้แหละสุนัขหมาแมวก็รัก สุนัขเวลาจะตายอะไรเขาก็รักตัวเขาเหมือนกันนั่นก็ร้องโวยวายอะไรเงี้ย ก็มันทรมานนะมันเกิดเวทนาอย่างเงี้ย เวทนาคือความทุกข์ไม่ใช่เวทนาคือสงสารนะ เพราะเวทนาขันธ์นะ มันเป็นสภาวะอารมณ์ที่ ชอบไม่ชอบหรือเฉยๆอย่างเงี้ยแต่เมื่อมันไม่ชอบเกิดความเจ็บปวดเสียดแทง ก็ร้องขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ลงความแล้วก็คือสิ่งที่เป็นที่รักมากที่สุดก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเรา แล้วตัวเหตุที่ เป็นทางแห่งตัณหาเป็นที่มาของความทุกข์ก็คือ ความรักความพอใจในตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เห็นไหม อันนี้กำลังจะสรุปให้สั้นลงว่าที่เรารักมากเนี่ย ไม่ใช่รักคนอื่น รักที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา มากที่สุดนะ อันนี้มีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎกนะ ใครจะมาพูดบอกว่ารักเรามากไม่จริงเรารักตัวเองมากที่สุดนะ แล้วนอกจากนั้นเมื่อเราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะออกจากมันได้ยังไง ก็ถ้าเรายังไม่ปล่อยวางยังมีความยินดียังยึดถืออยู่ เราก็ทุกข์นั่นแหละ ไม่ว่าจะยึดถืออะไรพระเจ้าต้องตรัสว่ามันหาโทษ ที่มันไม่มีเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามเรายึดถือที่รูปเนี่ยเราก็ทุกข์เพราะรูป รูปเราอย่างอาตมาก็66ย่างเนาะ มันก็แก่ไปเราก็โอ้เสียดายอยากเป็นหนุ่มอยู่เนี่ย จะไปยึดถือเอารูปของความเป็นหนุ่มมาไว้อะมันก็ไม่ได้อะ เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะสามารถ ยึด รูป ที่มันไม่เที่ยงเนี่ยให้มันเป็นของเที่ยงได้อย่างเงี้ยอย่างโลกเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนแปลงโยม เปลี่ยนแปลงไปตลอด อย่างน้องไข่นกเนี่ยแต่ก่อนกับปัจจุบันก็ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วมันก็ยังจะเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆเปลี่ยนไปจน จนเรียกว่าไม่มีที่อะไรจะเปลี่ยนนะ เพราะมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ ตามตัณหาตามกิเลสตามอุปทานตามความยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ย นั้นเมื่อเราทั้งหลายเข้าใจเรื่องความรักความยินดีโอ้ยเป็นอารมณ์เป็นของเกิดขึ้นเป็นของตั้งอยู่เป็นของดับไป ก็วางความยึดมั่นถือมั่นในนั้นๆอันเนี้ยก็แสดงว่า มันก็จะละตัณหา มันก็จะดับตัณหาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเมื่อ รู้ตามความเป็นจริงนะวิญญาณทางตามีภาวะ เป็นที่รักที่ยินดีวิญญาณทางหูก็มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดี ทางจมูกทางลิ้นทางกายไปจนถึงใจนะมันมีภาวะของมันคือมีความรักความยินดีอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีความรักไม่มีความยินดีมันก็ไม่มีอ่ะ เราเห็นแล้วไม่ชอบใจโยมถามว่ามีความรักความยินดีก็มีความรักความยินดีในความไม่ชอบใจอย่างเงี้ย นั้นพระเจ้าว่าเมื่อมันจะละไปจะดับไปเนี่ย ก็ละในสิ่งนั้นๆนะ สิ่งนั้นๆก็คืออะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไปสัมผัสมา มันก็อ๋อก็เห็นแล้วก็เท่านี้แหละก็ทิ้งไปอย่างเงี้ย เมื่อวางจิตอย่างนี้ได้เรื่อยๆเนี่ยโยมจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยก็โอ้ยเป็นเช่นนั้นเองเป็นตถตา มันจะดีจะงามจะสวยแค่ไหนมันก็แค่นั้นเองอย่างเงี้ย เพราะว่าสภาวะที่เราเห็นตอนนี้อีก10 ปี 20 ปีมันก็มีการเปลี่ยนแปลง โขดหินเอ่ยน้ำเอ่ย สภาวะสิ่งแวดล้อมเอ่ยก็เปลี่ยนไป มันก็เป็นอย่างนี้โลกใบนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้นะ อันนี้คือ รวบยอดเลยพระเจ้าไม่ว่าจะเป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือเป็นธรรมารมณ์ มันก็มาจากสภาวะความยินดีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยถ้าไม่ยินดีแล้วมัน ไม่มีตัณหาหรอก แต่มันยินดีเนี่ยตัวตัณหามันจึงมีที่นั่นอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราพึงทราบว่าตัณหาเนี่ยมันอยู่ซ่อนทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชอบไม่ชอบ นะ มันก็จะยินดีซ่อนอยู่ในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายไปจนถึงใจไปถึงความคิดว่าเป็นเรา เรามีในอดีตเรามีในอนาคตเรามีปัจจุบันและก็เราจะมีต่อไปอะไรเงี้ย มีตัณหาซ่อนไว้ตรงนั้นหมดเลยอย่างเงี้ย มิฉะนั้นพระเจ้าจะทรงตรัสหรือว่าตัณหาคือผู้สร้างภพ คนและสัตว์ที่ตายไปเนี่ยตัวตัณหาเนี่ยเป็นคนพาไปเกิด <laughs> โอ้มันน่าคิดนะ ตัวตัณหาจริงๆเนี่ยมันมีภาวะคือความรัก ความพอใจ ความยึด ความยึดถือ เมื่อมีความรักความพอใจความยึดถือตัณหามันเกิดขึ้นครบเลย เห็นไหมว่าเมื่อมีความรักความยึดถือขึ้นเมื่อใดตัณหาก็จะมีที่นั่น เรายึดถือรูปถือนาม ยึดถือโลกนี้โลกหน้า มันก็จะมีที่ไปทันทีเลย เห็นไหมว่าเจ้าตัณหานี้ยิ่งใหญ่ และก็เป็นที่นำไปของจิต เมื่อไหร่ก็ตามละความพอใจมันก็จะออกไปอีกขั้วหนึ่งนะ พูดภาษาใหม่เรียกว่าหลุดไปอีกโลกหนึ่ง เหมือนคนอยากจะออกจากโลกมนุษย์ออกไปโลกดวงจันทร์ มันก็ต้องใช้เครื่องยานขับ ตัวเองออกไปใช่ไหมพอหลุดจากมนุษย์แล้วไปอยู่โลกอีกโลกหนึ่ง พอโลกอีกโลกหนึ่งมันไม่ใช่โลกมนุษย์มันเป็นโลก ที่ไม่มีอวกาศหรือไม่มีอากาศอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะ เหมือนกลุ่มที่ไปสำรวจโลกเขาก็ต้อง มีเครื่องช่วยหายใจมัดเครื่องออกซิเจนติดหลัง ไปก็ไม่ได้เดินด้วยดิน ไปแบบเหยียบตรงไหนก็ลอยเคว้งคว้างอะไรมันเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ย แต่โลกของเรามีมนุษย์มันมีแผ่นดินดึงดูดไว้แล้วก็เลยเดินอย่างเงี้ย แต่บนโลกมนุษย์ก็มีการเหาะกันก็มีเครื่องบินอย่างเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามบนโลกไม่ว่าจะเดินหรือจะเหาะหรือจะลอย มันก็มีความรักความพอใจแน่ๆนักสำรวจอวกาศถ้าไม่รักไม่พอใจ จะทำตัวเองทรมานไปอยู่ห้องที่ กักเป็นห้องสุญญากาศแล้วก็ พกถังออกซิเจนไปตลอดได้ยังไง อยู่ในสภาพที่มันไม่มีอากาศไม่มีตัวดึงดูดแล้วโยมมันคิดจะกินน้ำน้ำมันก็ลอยหนี <laughs> จะทำอะไรก็ลอยปุ้งป่องปุ้งเข่งเก้งไปหมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็เห็นนักวิทยาศาสตร์ในกลุ่มนั้นเขาชอบอย่างนี้เขาก็จึงศึกษาแล้วก็ ทำเอาตัวเองออกไปจากนอกโลกนี้แล้วก็ ไปสู่อีกโลกหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างเขาจะพอใจอยู่โลกดวงจันทร์เขาก็อยู่ไม่ได้นี่เรากลับมาโลกมนุษย์เพราะเขาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ย อันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสรุป concept ตรงที่ว่ามีความรักความพอใจเป็นเหตุเป็นแดนเกิดนั่นเอง ถ้าที่ใดไม่มีความรักไม่มีความพอใจเสร็จแล้วนะตัณหาก็เกิดไม่ได้ แต่ในความหมายนี้ต้องคิดให้ดีครับไม่พอใจในภาษาชาวบ้านก็คือไม่ชอบนะ แต่ไม่พอใจของพระเจ้านี่หมายความเข้าใจสิ่งนี้แล้ว ไม่กลับไปเป็นอย่างนั้นอีกไม่ยึดถือสิ่งอย่างนั้นอีกอย่างเงี้ย หรือจะยกตัวอย่างอ่ะเช่นเราแก่เฒ่าแล้วอายุ 70-80 ปีเนี่ย โยมจะกลับไปแต่งตัวเป็นหนุ่มๆสาวๆไปเรียนหนังสือใหม่เหรอ โยมก็คงไม่เอาอ่ะเพราะผ่านมาแล้วเลยจะกลับไปทำไมอีกนะ <laughs> ชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ เราผ่านจากความเป็นเด็กมาแล้วผ่านจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วจะกลับไปเป็นตรงนั้นอีกก็เป็นไปไม่ได้เพราะฐานะที่เราได้เนี่ยมันใช้ได้ครั้งเดียวอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามอง เห็นสภาวะอย่างนี้ให้ใช้ชีวิตที่มันมีน้อยนิดเนี่ย แล้วก็มีชีวิตที่ใช้ได้ครั้งเดียวหมดแล้วก็หมดเลยอย่างเงี้ย สร้างภพที่ดีกับจิตสร้างภพที่ดีกับการประพฤติทางกายทางวาจา เช่นพระองค์ทรงตรัสว่า มา ทางที่ดีที่สุดของจิตก็คือฝึกละอกุศลใช่ไหม พอเราเกิดความพอใจก็ละความพอใจแต่ให้มาอยู่กับลม เนี่ยพระองค์ทรงตรัสว่ามันจะละเสียซึ่งความวิตกความรักความชังได้ เมื่อละความรักความชังได้มันก็เท่ากับละตัณหาไง เพราะตัณหามันมี ลูกน้องมีเครื่องผูกคือความรักความชังความชอบใจความยึดถือ แต่เมื่อไรก็ตามเราอยู่กับลมอยู่กับกายก็มันก็ไม่รักไม่ชังอ่ะ เมื่อไม่รักไม่ชังตัณหามันจะดับตัณหามันจะละ เพราะตัณหามันจะเกิดมันไม่ได้เกิดที่อื่นมันเกิดจากสิ่งที่เป็นที่รัก ก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ เป็นแดนเกิดของเขา แต่เมื่อเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจก็สักว่ามีอ่ะก็ไม่ได้เกลียดก็ไม่ได้รักเพราะเห็นโทษของตาเห็นโทษของหูจมูกลิ้นกายใจ ทำไมตามีโทษ ทุกคนบอกตามีคุณนะ แต่พระเจ้านี่มองเห็นโทษของที่มีตา เพราะมีตามีรูปมีจักขุเป็นร่วมรับรู้รูปจึงปรากฏที่ตาเมื่อรูปปรากฏที่ตาแล้ว มันจึงกระทบเข้าไปถึงใจ <coughs> ถ้ามันกระทบแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องชังมันเป็นความเร่าร้อนเป็นความทุกข์เป็นความทรมาน มันเหมือนแม่โคที่ถูกถลกหนังแล้วก็ปล่อยไปในทิศทั้งสี่ หรือทิศทั้งหก ไปยืนที่ไหนก็มีตัวแมลงเจาะถึงกิน พระองค์ทรงตรัสผัสสะมันเจ็บแสบอย่างนี้นะ แต่เราบางทีไม่รู้ภาษาที่มาทางตามันเจ็บแสบ นะพระองค์ทรงตรัสให้สำรวมให้เห็นโทษของการมีตา เห็นโทษของการมีหูเห็นโทษของการมีจมูกเห็นโทษของการมีลิ้นเห็นโทษของการมีกายเห็นโทษของการมีจิต เพราะอะไรเพราะเราจะต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้นะ นะโยมเป็นพาบอกเวียนหัว นะเพราะเห็นโทษของตัวนะ ตัวเรามันมีตัวเนี่ยมันถึงมีหัวมีแขนมีขามันก็ ปวดหัวปวดแขนปวดขาไปอย่างนั้นอย่างเงี้ย สาเหตุการเวียนหัวตอนนี้สภาพอากาศมันมีความเย็น เลือดก็อาจจะเดินไปไม่ดีอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องออกกำลังกายกำลังแข้งกำลังขา เดินไปเดินมา เหมือนเดินจงกรมเดินตามสภาพคนแก่ให้เลือดมันสูบฉีดได้ดีอะไรเงี้ย ทานอาหารที่ อุ่นๆนะเช่น ปรับธาตุด้วย น้ำขิงน้ำสมุนไพรที่เรามีนะขิงข่าตะไคร้กระชายหัวหอมหัวกระเทียมอะไรเงี้ย ก็จะช่วยอาการหมุนเวียนของเลือด นะ แล้วก็พยายาม ละความรู้สึกพอใจอื่นๆโอ้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเจ็บปวดเดี๋ยวมันหายได้มันเป็นได้มันก็หายได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็มีแต่เนี้ยโยมเพราะจะบอกยังไงถ้าเราไม่ปล่อยไม่วางความยึดถือตรงนั้นมันก็ทุกข์นั่นแหละโอ้ยเราปวดหัวคนเดียวก็ใครก็ตามมีหัวมันก็ต้องปวดนั่นแหละ ใครมีแขนก็ปวดขามี จมูกลิ้นกายไปจนถึงใจมันก็เป็นสภาวะเสียดแทงปวดแสบไปอย่างนั้นอย่างเงี้ย ให้เราเห็นมันอย่างนี้มันมีโทษมันมีทุกข์อย่างนี้โอ้ย ถ้าเราไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่มีตัวไม่มีตนเราคงไม่ปวดไม่ทุกข์ไม่ลำบากอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็วางความยึดมั่นว่าหัวเราตัวเราอะไรออกไป แล้วจะเข้าสู่มิติ ที่เรียกว่าไม่โศกไม่มีโรคไม่มีภัยคือที่เรียกว่านิพพานนะ ก็ขออนุโมทนาวันนี้มีทั้งหมด11ท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย เห็น สภาวะตามที่พระเจ้าทรงตรัส แล้วก็ เห็นโทษของมัน อย่าคิดว่ามันมีคุณอย่างเดียวนะ เพราะพระองค์เห็นสิ่งที่ดีมันก็มีโทษเพราะเกิดการยึดถือเหมือนกัน เห็นสิ่งที่ไม่ดีมันก็มีโทษเพราะจะมีการยึดถือเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเห็นแล้วเฉยได้ไม่ว่าจะดีจะชั่วอันนี้เป็นธรรมที่ พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นหนทางที่จะออกเสียจากตัณหา นะเห็นทุกข์เป็นอย่างนี้เห็นเหตุแห่งทุกข์คือตัวตัณหาเห็นการดับของตัณหาคือดับความรักความพอใจแล้วก็เดินตามมรรคมีองค์8ทำให้เห็นถูกต้องนะ ทำการงานถูกต้องพูดจาถูกต้องทำการงานถูกต้องเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องอย่างเงี้ย มันจะออกไปได้เองนั่นแหละ แต่ละความพอใจให้ได้วันหนึ่งหนึ่งก็มันจะคิดจะเพลินอะไรเพลินแวะ ละแล้วก็มาอยู่กับลม ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย ตัณหาก็ไม่มีที่อยู่ตัณหาไม่มีที่อยู่ก็แสดงว่าดับทุกข์ได้ ขออนุโมทนาขอเจริญพร